สมาคมธนาคารไทย ผู้ถวาย
เครือเจริญโภคภัณฑ์จำกัด
อันนี้ห้ามเข้า สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ
พาวเวอร์
ตอนนี้ผมกูก็อยู่ที่ท้องสนามหลวงนะครับ
สอง
วันนี้เป็นวันยี่สิบแปด
รองประธานเจ้าหน้าที่สายงานบริหารการลงทุน
กรกฎาคม สองห้าหกแปดนะครับ
บริษัทคิงพาวเวอร์
วันมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษานะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ รัชกาลที่สิบนะครับ
บริษัทไทยเซ็นทรัล ผู้ถวายพานพุ่มคนที่หนึ่งท่าน ผู้ถวายพานพุ่มคนที่สอง นายสัม
ภายในคลิปนี้ผมไม่ได้อธิบายอะไรนะครับ ดูไปตาม ภาพเลยนะครับ
บริษัทกราฟดีเวล็อปเมนต์จำกัดมหาชน
กราบขอบพระคุณ ทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมช่องของผมแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับผม
ผู้ถวายพานพุ่ม นายบุญชัยธีราสิทธิ์ รองประธานเจ้าหน้าที่บริหาร บริษัทการบินกรุงเทพจำกัดมหาชน ผู้ถวายพาน
ที่ปรึกษาอาวุโสประจำประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชน
บริหารทรัพยากรบุคคลกลาง บริษัทกรุงเทพดุสิตเวชการจำกัด
พานพุ่ม คุณอัศชิงามลำยอง
บรรยากาศ ที่ท้องสนามหลวงนะครับ
ผู้ช่วยรองประธานฝ่ายวิจัยและแผนพัฒนา
วันนี้สวยงามนะครับ ขออย่างเดียวอย่าให้ฝนตกเลยวันนี้นะครับ วันนี้เป็นวันมงคลเฉลิมพระชนมพรรษานะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบนะครับ ขอพระองค์ทรงพระเจริญนะครับ
ผู้ถวายพานพุ่ม นายบรรพตเต็มวงศ์วัฒนะ ผู้อำนวยการบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทย
บิ๊กซี ผู้ถวายสอง นางเหมวรรณ พูลผล ประธานเจ้าหน้าที่ประสานงานและกลยุทธ์
บริษัท บริษัทไทยเยอรมันมีส
การมูลนิธิบุญญจินดา ผู้ถวายพานพุ่มคนที่สอง นายณดล ณรงค์เดช
ผู้จัดการแอร์ออคิดแลนด์
ขอ อนุญาตถ่ายทุกจุดให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ
แอดวานซ์ อินโฟเซอร์วิส จำกัด มหาชน
วชิราวุธวิทยาลัย ผู้ถวายพานพุ่ม นายเกียรติคุณชาติ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร ผู้ถวายพานพุ่ม ดอกเตอร์ก้องเกียรติมหา
สมาคมบัณฑิตสตรีทางกฎหมายแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชินูปถัมภ์
ไพโรหกุล รองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมือง
กรุงเทพมหานคร ผู้แทนผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ผู้
พานพุ่ม พลเอกเวชยันต์ ยันชูดวง ผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษ สำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม
ประชาชนคนไทย บางคนก็เดินทางมาจากต่างจังหวัดนะครับ เพื่อมา ที่ท้องสนามหลวงนะครับผม
ชยจักรวารา
กองทัพเรือ ผู้ถวาย
กองทัพอากาศ ผู้ถวายพานพุ่ม พลอากาศตรีชนัท
สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ผู้ถวายพานพุ่ม สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
กรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริต
วุฒิส
ดิเทพ ภูยพัฒน์ รองเลขาธิการสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญ
ศาลปกครอง ผู้ถวายพานพุ่ม นาง
โซนนี้ก็จะเป็นบรรยากาศรอบๆนะครับ ข้าง เอ่อ อยู่ข้างใน ท้องสนามหลวงนะครับ ก็มี
นาคพันธ์ ผู้ตรวจราชการสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริต
ผู้ถวายพานพุ่ม นางสุทธิพงษ์ บุญนิธิ รองผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดิน
ถวายพานพุ่ม นายบุญเกื้อ สมนึก ที่ปรึกษาประจำคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ
วันนี้ขอให้ฝนอย่าตกเลยนะ ขอให้อากาศปลอดโปร่งแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ
มูลนิธิมวลชนทัพภาคหนึ่ง ผู้ถวายพานพุ่ม
คลิปนี้ผมก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมช่องของผมนะครับ
คุณณัฐพลยวดยิ่ง กรรมการมูลนิธิ มวลชนทัพภาคหนึ่ง
คลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับกราบขอบพระคุณมากนะครับผม